เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย แจ้งกำหนดเปิดทดลองให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ทั้งหมด 30 สถานี ตั้งแต่ศูนย์ราชการนนทบุรีถึงมีนบุรี โดยเป็นช่วงทดลองใช้บริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โดยจะเปิดให้บริการร่วมทดลองใช้บริการฟรี หลังเวลา 13:30 น.ของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ หลังจากที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มาร่วมทดสอบการเดินรถเสมือนจริงด้วย ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 13:30 น.ณ อาคารศูนย์ควบคุมการเดินรถสายสีชมพู สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ หลังจากเปิดให้ประชาชนทดลองใช้ฟรีแล้ว จะเก็บค่าโดยสารอยู่ที่ 15-45 บาท สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพู มีเส้นทางตามแนวถนนรามอินทราจากเขตมีนบุรีถึงจังหวัดนนทบุรีค่ะ ระยะให้บริการ 34.5 กิโลเมตร รวมทั้งหมด 30 สถานีมีดังนี้ค่ะ สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี สถานีแคราย สถานีสนามบินน้ำ สถานีสามัคคี สถานีกรมชลประทาน สถานีแยกปากเกร็ด สถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ด สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด 28 สถานีศรีรัตน์ สถานีเมืองทองธานี สถานีแจ้งวัฒนะ 14 สถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติ สถานีหลักสี่ สถานีราชภัฏพระนคร สถานีพระศรีมหาธาตุ สถานีรามอินทรา สถานีลาดปลาเค้า สถานีรามอินทรากม.4 สถานีมายลาภ สถานีวัชรพล สถานีรามอินทรากม.6 สถานีคูบอน สถานีรามอินทรากม.9 สถานีวงแหวนรามอินทรา สถานีนพรัตน์ สถานีบางชัน สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ สถานีตลาดมีนบุรี และสถานีมีนบุรีค่ะ